สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกๆท่าน พบกันในช่วงบ่ายของวันที่ 4 ตุลาคม 2565 นะครับ มื้อนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่งนะครับที่ยังคงมีฝนตกได้อยู่นะครับโดยเฉพาะทางด้านตะวันตกของภาคนะครับจะได้ก็ตามนะครับช่วงดึกต่อเช้าของทุกมื้ออาจจะมีฝนนะครับในช่วงนี้สำหรับวันที่ 4 ที่ 5 นี่ฝนจะน้อยลงไปนะครับเพราะว่าความกดอากาศสูงทางตอนบนของประเทศไทยนะครับแผ่เข้ามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องประชาชนหลายพื้นที่ช่วง2มื้อนี้นะครับ4 5นะครับฝนจะลดน้อยลงไปนะครับหลังจากนั้นฝนมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นมานะครับจังได๋ก็ตามนะครับฝนที่เพิ่มขึ้นหลังจากนี้ไปอาจจะบ่ได้ น่ากลัวหรือว่าสิส่งผลกระทบหลายซ้ำช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมาเบิ่งข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับก็จะเห็นว่านะครับแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนี่นะครับ จะเห็นว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมทางตอนบนของภาคนะครับบ่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับทะเลจีนใต้นะครับ แล้วก็ทางภาคเหนือนะครับโดยนะครับมีลมตะวันออกแล้วก็ตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมลักษณะแบบนี้นะครับเฮ็ดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีฝนตกได้ในช่วงค่ำนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายค่ำนะครับแล้วก็ช่วงดึกต่อเช้านะครับมาเบิ่งภาพดาวเทียมนะครับก็จะเห็นว่ากลุ่มฝนที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่แล้วอยู่ทางด้านจังหวัดด้านตะวันตกนะครับบ่ว่าจะเป็นชัยภูมิหนองบัวลำภูขอนแก่น แล้วก็จังหวัดเลยนะครับอุดรธานีก็ด้านตะวันตกเป็นส่วนหลายนะครับจังได๋ก็ตามนะครับจากภาพเรดาร์ก็จะเห็นว่าฝนเข้ามาทางด้านตะวันออกก็มีนะครับโดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ด้านตะวันออกสุดเช่นนครพนมนะครับบึงกาฬสกลนคร แต่ว่าโดยพื้นที่แล้วนะครับฝนในช่วง นี้นะครับก็บ่ได้รุนแรงเท่าช่วงที่ ร่องมรสุมผ่านนะครับเพราะว่าร่องมรสุมได้สลายตัวไปแล้วจากพายุหลังจากนี้นะครับ ตลอดมื้อนี้ไปจนถึงมื้ออื่นนะครับภาคตะวันออกเฉียงตอนบนก็มีเมฆยังคงมีเมฆหลายอยู่นะครับแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ของพื้นที่มีฝนตกหนักได้นะครับที่คาดการไว้กับบริเวณจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นนะครับแต่จังไดก็ตามนะครับก็ต้องคอยติดตามในพื้นที่ที่น้ำท่วมขังอยู่นะครับก็ต้องติดตามสถานการณ์ฝนกันต่อไปอุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 22-24 องศาเซลเซียสตลอดสัปดาห์นี้นะครับฝนแจ้งที่ได้แจ้งไปนะครับวันที่4วันที่5นี่นะครับมื้อนี้มื้ออื่นนี่ฝน ค่อยๆลดลงไปหลังจากนั้นนะครับช่วง เข้าพรรษานะครับฝนอยากค่อยเพิ่มขึ้นมาอีกเทื่อนึงนะครับ ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับในช่วงนี้นะครับ ฝนที่ลดหน่อยลงไปแต่ว่าก็อย่าเพิ่งวางใจนะครับเพราะว่าวันที่ 7 8 9 นี่นะครับ ฝนจะเริ่มกลับมาหลายอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 10 11 เป็นต้นไปนะครับ ฝนจะลดน้อยลง อากาศจะเย็นลงในช่วงเช้านะครับ แล้วก็ สถานการณ์ฝนตกหนักก็จะคลี่คลายลงไปนะครับ ขอเอาใจซอยนะครับ สำหรับพี่น้องที่อยู่ในสถานการณ์ล่อแหลมนะครับ น้ำล้นตลิ่งหรือว่าน้ำกำลังท่วมขังอยู่ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ดูแลทรัพย์สิน แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของเจ้าของ แล้วก็คนที่ฮักให้ดีนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าประคองตัวไปก่อนครับ ด้วยความห่วงใยจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนครับ สำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่มื้ออื่น สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน